สวัสดีครับ ปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว แล้วก็วันนี้ผมก็จะขอมารีวิวรถผมนะครับอ่าเป็น Audi ที ที ตัว Cabriolet นะครับ ก็อยากจะลองแชร์หน่อยว่าวันนี้ใช้รถประมาณ สองร้อย กว่าโลแล้วนะครับ ว่าผมพบเจอสิ่งที่ชอบและไม่ชอบเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกเลยเรามาพูดถึงเรื่องของภาพลักษณ์รถนิดนึง แน่นอนครับ รถ Audi ตัวนี้นั่ง สอง คนเนาะ รถเปิดประทุนได้ ภาพลักษณ์ดูดีนะครับ ล้อแม็กออกมา สิ่งที่ผมไม่ชอบเลย เรื่องล้อแม็กก่อนเลย ผมรู้สึกว่าล้อแม็กส่วนตัวผมผมว่าไม่สวยนะครับ แล้วก็ยางออกมาดี ล้อล้อไม่ชอบแต่ยางโอเคนะครับ ก็วันนี้แหละก็ถือโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนล้อยางนะครับ ว่าจะไปในตัวที่ผมต้องการใช้นะครับ ย้อนกลับมาระบบช่วงล่าง ช่วงล่างเดิมเนี่ยต้องพูดตรงๆว่าออกแบบมาค่อนข้างดี ออกในโทนนุ่ม ถ้าคนใช้งาน Street Use เนี่ยอาจจะเพียงพอละ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ สิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดสำหรับรถรุ่นนี้เลย คือระบบเบรกเว้ย ระบบเบรกของ Audi ที ที เนี่ยผมว่าออกแบบมาระยะเบรกค่อนข้างสั้นนะครับ และผมเชื่อว่าออกมาโอเคเลย อันนี้คือส่วนตัวผมผมชอบเนาะถือว่าแต่ก็ต้องทำต่อแหละนะฮะ มันก็ไม่ได้มีว่ากูจะไม่ทำนะฮะทำแน่นอนแต่แค่ว่ารู้สึกว่าพื้นฐานมาโอเคนะครับ step แรกส่วนตัวผมผมอยากไปแค่ล้อยางโช้คก่อนเหมือนที่เคยทำคลิปให้เพื่อนๆหลายๆท่านฟังกันเลยว่า ผมรู้สึกว่าล้อยางโช้คใส่แค่ล้อยางโช้ครถก็เปลี่ยนคันแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังเลือกสรรอยู่เรื่องเกี่ยวกับแบรนด์ท่อก็จะไปแบรนด์อะไรดีวะเนาะก็เลยกำลังจะมาคิดว่ากูจะไปแบรนด์ไหนดี กูจะไปออกรูไหนดีนะครับก็ใครมีคลิปเสียงอันไหนก็ฝากมาส่งมาให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเราอยากเข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้นนะครับในปีนี้นะครับเราก็อยากมาแชร์ทุกอย่างที่เราเจอปัญหาและเราอยากแก้ลดไข แก้ไขรถไปในทางที่เราต้องการนะฮะก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าวันนี้ผมเลือกล้อ Product ไหน ยางตัวไหนและช่วงล่างตัวไหนนะครับไปชมกันเลย โอเคครับ มาดูแล้วกันวันนี้ผมเลือกอะไรบนรถน้องธนูบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ สิ่งที่ผมบอกว่าแม่งไม่โอเคที่สุดคือล้อแม็ก วันนี้ผมภูมิใจเสนอล้อ Art Force นะครับ เป็นล้อที่ต้องบอกนะว่าเป็นล้อ custom เนาะแต่ว่าก่อนผมสั่งรถ ผมสั่งล้อมารอแล้วนะฮะก็มีความคิดมาแล้วว่าอยากได้ล้อตัวนี้มาอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ ก็คือกูมีใจแต่แรกอะนะครับ ก็เลยสนใจเป็นล้อ Art Force ล้อตัวนี้จะเท่ากันทั้งหมด สี่ ลูก แปด นิ้วครึ่ง Offset สามสิบสอง ด้วยนะครับรัดกับยางที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นยางกลุ่มซิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบที่สุดแล้วนะครับ ก็ลองลองดูว่า Yokohama เอ ดี ศูนย์ แปด นะครับ เบอร์ตรงสเปค สอง สี่ห้าสามห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ ตัวนี้จะเป็น Yokohama เอ ดี ศูนย์แปด อาร์ มานะครับ อยากรู้ว่าจะซิ่งไหมนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ระบบช่วงล่าง วันนี้ผมเลือกเป็นโช้ค เค ดับเบิลยู วี สาม เหมือนเดิม วิ่งบนพรมนะฮะ อยากรู้ว่าโช้คที่ผมเลือกเนี่ยนะครับ บน feeling ที่ผมบอกว่าวิ่งบนพรมเนี่ย ผมอยากเอาลองเอาโช้คที่แม่งนุ่มมาใส่กับยางที่แม่งแข็งที่สุดในตลาด ผมอยากรู้ว่าบนรถยุโรปเนี่ยมันจะสามารถตอบโจทย์ผมได้ไหมนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากลองบนรถคันนี้ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ step แรกวันนี้ล้อล้อ Art Forged นะครับ เป็นล้อ Forged โช้ค เค ดับเบิลยู ยาง Yokohama เอ ดี ศูนย์แปด อาร์ นะครับ ก็มาลองดูแล้วกันว่าโหนก P สองพันสิบสาม จะได้รถในสภาพแบบไหนหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมก็มาอยู่บนรถ Audi ที ที นะครับ น้องธนูของผมนั่นเองนะฮะ ก็คือคลิปมันอาจจะตอนแรกมันอัดไปวันหนึ่งเนาะแล้วเราก็ลองรีวิวแบบเราอยากรีวิวให้รู้ว่าหลังจากผมใช้รถธรรมดามากับหลังจากผมแต่งรถมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้แบบชัดเจนเลย ต้องบอกเลยว่า เค ดับเบิลยู วี สาม เนี่ยบนรถ Audi ที ที Mark สาม เนี่ยผมบอกเลยนะว่าแม่งไม่แข็งเลยนะครับไม่แข็งเลยไม่แข็งสักนิดเลยนะครับกล้าพูดเลยว่ากล้าการันตีได้เลยว่านุ่มมากนะครับเพราะอะไรผมกล้าพูดแบบนั้น วันนี้ผมใส่ยางอยู่บนรถเป็น Yokohama เอ ดี ศูนย์แปด นะครับบอกเลยว่ายางแม่งแข็งจัดนะครับแข็งมากคือต้องพูดว่ายางนะยางมันแข็งเพราะมันเป็นยางซิ่งเนาะผมอยากรู้ไงว่าถ้าเป็นรถยุโรปใส่ เอ ดี ศูนย์แปด เนี่ยคนรับได้หรือเปล่ากับความกระด้าง ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยบอกตรงว่าความแข็งตอนนี้แม่งมาจากยางล้วนๆแม่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโช้คอัพเลยนะครับเพราะ rebound กับ bump เนี่ยปรับโคตรน้อย เพื่อให้อยากรู้ไงว่ารถยุโรปช่วงล่างที่ดีสำหรับที่คนบอกโอ้ช่วงล่างยุโรปไม่ดีกว่ารถญี่ปุ่นนี่เนี่ยมันจริงหรือเปล่า ซึ่งบอกเลยว่าจริงนะครับบอกเลยว่าความกระด้างมาไม่เยอะบน เค ดับเบิลยู วี สาม สิ่งหนึ่งที่ผมกล้าพูดอีกอย่างหนึ่งบนคลิปนี้ได้เลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับเป็น Mark สาม แล้วนะครับและเป็นรถ Mark สาม ที่ต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นเกียร์ตัวใหม่เนาะหลายๆคนก็เรียกกันว่าเกียร์เจ็ด speed นั่นแหละครับอ่าคราวนี้หลายๆคนก็บอกว่าจูนกันไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวต่อไปว่าผมจะทำอะไรต่อไป นะครับแต่ผมบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ชัดอัตราการเร่งนะครับผมเองมีรถ Audi ที ที Mark สาม ผมมี เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับพูดกันแบบไม่อายเลยนะครับผมว่าถ้ารถแบบไม่ทำอะไรเลยมา Audi ขับง่ายกว่า ขับง่ายเชื่อง แต่ปัญหาคือ Audi มีปัญหาเรื่องรถเบานะครับรถแม่งเบา เวลาเปลี่ยนเลนมันจะดูแบบคือมันเบาอ่ะมันมีความเบาในตัวมันอ่ะพอรถมันเบามันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไอเชี่ยรถกูลอยหรือเปล่านะครับแต่เรื่องภาพลักษณ์เนี่ยเทียบกันตัวต่อตัวเลยเดี๋ยวดูปึ้มปึ้มนะครับ สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับแต่งเต็มหล่อกับ ที ที นะครับทรง ที ที เนี่ยยังไงมันเป็นรถสปอร์ตสองประตูแม่งหล่อกว่าอยู่แล้วคือสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยว่า บี เอ็ม มึงอ้วนนะครับอันนี้มันเพรียวนะครับแต่ที่บอกแหละคันนี้ผมซื้อมาไว้สวีทกับแฟนสองคนฉะนั้นโจทย์ผมคือผมต้องการเรื่องความกระทัดรัดนะฮะเพราะแฟนผมตัวเล็กผมก็เลยให้เขาใช้รถแล้วเขาชอบคันนี้เนาะก็แยกกันละกันเกียร์เจ็ด speed นะครับถามว่าดีไหมเอาตรงบอกเลยละกัน max speed ผมขับมาแล้ว นะครับคันนี้ผมขับมาประมาณสองร้อยห้าสิบนิดๆรถไม่ได้เปลี่ยนกองเดิมทุกอย่างเดิมแม้กระทั่งยันกองเลยกองเดิมท่อเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับเปลี่ยนโช้ค เค ดับเบิลยู ใส่ยางปั๊บกูไปลองขับเลยบนทางด่วนบุญประเทศอุดรรัตยานะฮะผมขับมาประมาณสองร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ละกันนะครับมันจะไปมันจะสองหกก็ไปไม่ถึงอ่ะมาสองห้ากว่าๆอยู่ตรงต้นๆเนี่ยแหละนะฮะก็อยู่ที่คันแล้วว่าใครจะขับได้เท่าไหร่ละกันแต่กูขับได้เท่านี้ เนาะ คราวนี้ก็เลยมาพูดถึงเรื่องหน้าตา นะครับบอกตรงว่าผมชอบรถสีขาวโทนขาวโทนสว่างนะครับอย่างคันนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ฟิล์มเลย นะครับก็มาลองพาทุกคนนั่งเล่นๆกันดู นะครับบอกเลยว่าเกียร์เนี่ยพอเป็นเจ็ด speed เนี่ย บอกตรงว่าแม่งฉลาด นะครับฉลาดมากแล้วก็เรื่องจูนนะครับเชื่อเลยว่ากลุ่มคนที่ขับ เอ็ม เค สาม Mark สาม อ่ะรุ่นเดียวกับผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องไม่มีที่จูน นะครับก็มีโอกาสแหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปหาเจ้าสำนักอยู่นะฮะว่าเขาคิดเห็นยังไงบ้างนะฮะกับรถคันนี้นะฮะเพราะว่าคันนี้คงต้องแต่งให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับเพราะว่าตั้งแต่เราทำสามสี่ศูนย์แล้วก็อยากทำแบบเต็มปอกมาให้ดู นะครับล้อวันนี้เลือกแบรนด์ Art Force ยาง เอ ดี ศูนย์แปด นะครับแล้วก็ไปเจอกับ เค ดับเบิลยู วี สาม สามสิ่งนี้รวมกันนะครับใช้ความเร็วสองร้อยห้าสิบบอกเลยว่าปลอดภัย สิ่งหนึ่งที่ผมชอบบนรถ Audi ตั้งแต่วันแรกเดี๋ยวผมให้ดู ข้างหน้าดูอัตราการเบรกดูเบรกนะ นี่คืออัตราการเบรกมันเว้ย ฮะ เอามาเอาใหม่ เดี๋ยวไปถนนโล่งๆดีกว่าเดี๋ยวคนจะด่าพ่อกู อ่าดูดูอัตราการเบรกของมันเนาะเดี๋ยวลองดูนะนี่เราลองแบบถนนจริงให้ดู โอ้จี้ไปเลยปึ๊บลองเบรก ไอ้เชี่ยคือ เมื่อวางอลังการ คือ เดิม กูไม่ทำอะไรเลยนะเว้ย คือบอกเลยว่าเบรก Audi เกิดมาใช้ได้เลยนะฮะ ใครเปลี่ยนอะไรก็คือมึงเซียนอ่ะถ้าพูดตรงๆคือมึงเซียนกับมึงใช้ความเร็วเกินพลัง ไปดีปะเบรกดีปะ
เบรกดีไป
เบรกดีเกินไปเห็นปะคือคือด้วยเบรกมันมาและอย่างที่บอกนะยางอันนี้ไม่เป็นยางซิ่งความเร็วเดี๋ยวมัน drop ลงอ่ะเดี๋ยวลองสิกรอบหนึ่งเดี๋ยวลองซูมไปเน้นตรงนั้นเลย อ่ะผมลอง shift เกียร์ให้ดู มาดูนะ ดูนะ คือแม่งลงแบบไหลอ่ะ คือมึงมึงมึงโอเคอ่ะ กับรถเบรกเดิมเนอะไหม <laughs> คือ กูชอบกูชอบเบรกมาก คือคือสิ่งหนึ่งที่ผมกล้าพูดในวันนี้คือสิ่งเนี้ย แฟนผมก็ชมตั้งแต่วันแรกเลยเฮ้ยเขาเอารถกลับบ้านไปป้ายแดงไปขับแฟนผมชอบเรื่องเบรกมาก นะฮะช่วงล่างเขายังบอกเลยถ้าเปลี่ยนอย่าให้แข็งนะเพราะเขาชอบความนุ่มที่มันมีมาอยู่แล้วนะฮะสำหรับคนที่ขับรุ่นนี้บอกเลยว่าสิบเก้าสเปคที่ผมใส่เนี่ย โอเคเลยนะครับเปลี่ยนยางให้มันตรงตามการใช้งานไม่ต้องใช้ เอ ดี ศูนย์แปด ก็ได้นะฮะแล้วก็ท่ออื่นๆไว้ดูหลังจากนี้แล้วกัน คราวนี้มาลองรีวิวรถแบบเล่นๆดูนะครับ ใช้งานมาตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย โลแล้ว สิ่งที่ชอบที่สุดในคันนี้คือความหล่อนะครับเปิดประทุนได้ ซิ่งได้ มีความหล่อเหลาในตัวแบบมหาศาล นะครับ เรื่อง feeling ผมผมพูดตรงนะคันแรกในชีวิตผมคือ Audi คันนี้ ผมประทับใจนะผมประทับใจเลยว่าเฮ้ยมัน มันมาครบในตัวของมันเอง นะครับถ้ามึงไม่เซียนในการจะแต่งนะแทบไม่ต้องแต่ง เกิดมาหน้าตาดีขับดีเกียร์ดี นะฮะเรื่องอื่นผมไม่รู้นะผมเอาแค่นี้ผมผมว่าผมจบกับช่วงล่างแล้ว นะครับสเปคล้อเนี่ยต้องพูดตรงว่า ใช้สเปคเท่ากันสี่ล้อขับดีกว่าเยอะ นะครับอย่าทะลึ่งบ้องไปใส่ล้อหน้าหลังมานะครับเพราะ Audi มันควรใส่ล้อเท่ากันสี่ลูก นะครับเพราะว่าหลายคนไปใส่มาแล้วเจอปัญหาเรื่องเกียร์นะครับเคยพูดเตือนหลายคนแล้วก็ฝืนใส่กันมาพอใส่กันมาเสร็จแก้ไม่จบติดนั่นติดนี่ยางดึงเกียร์เปลี่ยนแล้วแม่งเหมือนเออนะครับอาการพวกนี้คือคุณกำลังทำให้เกียร์คุณมีปัญหานะครับ Audi ผมเคยพูดหลายรอบแล้วรถมันควรเท่ากันสี่ลูก นะครับอ่าแค่นั้นการแต่ง Audi หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตลาดยังไม่ mass เดี๋ยววันนี้รอดูว่าโหนก P สองพันสิบสาม มาลองใช้รถรุ่นนี้ดูสิ่งที่ผมพูดจะตรงไหมแล้วจะมีลูกค้ามาซื้อกับผมเพิ่มหรือเปล่าก็มารอดูแล้วกันเพราะว่ามีคนสั่ง วี สาม กับผมมา สองสามคันแล้ว บอกก่อนนะร้านเรานะครับเน้นของแท้ตรงรุ่นสเปคตรงอะไรที่มันจะมีปัญหากับลูกค้าผมไม่ทำ นะครับเพราะผมรู้สึกว่าแดกไม่ได้กูก็ไม่แดกนะครับเอาแบบนี้ดีกว่าคลิปนี้นะครับก็อาจจะมีคำพูดที่หลายคนอาจจะไม่ชอบเนาะเพราะว่าผมอยากพูดให้ฟังตรงๆว่าแนวทางวันนี้เราจะเปลี่ยนการนำเสนอทุกอย่างนะครับขอโทษก่อนหน้านี้ด้วยที่เราตัดคลิปแล้วทำให้คนดูไม่อาจจะไม่เข้าใจนะครับถ้าคลิปนี้คนตัดตัดไม่เข้าใจก็ต้องด่าคนตัดแล้วแหละนะฮะเออนะฮะก็เราจะเน้นวาไรตี้มากขึ้นเพื่อเข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรอัปเดตมานะฮะก็ยินดีจะพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม Benz Audi ทุกรุ่นผมยินดีพร้อมให้ คำแนะนำเสมอนะครับก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กดลืมกด Subscribe ให้ P สองพันสิบสาม ด้วยสวัสดีครับ